สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพรชัย เหมาะดี วันนี้ผมจะมานำเสนอการสมัคร Gmail นะครับ อันที่หนึ่งเราก็กรอกชื่อของเราใส่ตามที่เขากำหนดนะครับ ที่สองเราก็เลือกชื่อของ Gmail นะครับ ว่าเราจะชื่ออะไร ต่อไปเราก็สร้างรหัสผ่านนะครับ แต่ความยาวต้องไม่น้อยกว่า แปด ตัวอักษรนะครับ หรือว่าจะตั้งเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ ต่อไปเราก็เลือกวันเกิดครับ ต่อไปเราก็เลือกเพศนะครับ เราเพศอะไร เราใส่เบอร์โทรนะครับ อาจจะใส่ไม่ได้เพราะเราลืมใส่อะไรสักอย่างนะครับ เราก็ถ้าเราไม่มีอีเมลปัจจุบันเราก็ไม่ต้องใส่นะครับ เราก็กรอกตัวเลขที่เขากำหนดมานะครับ พอจะได้ครับ เราก็ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราอาจจะลืมติ๊กตรงนี้ไป เราก็ต้อง คอยสักครู่ครับ พอสมัครได้ขึ้นเป็นหน้าปกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าสู่เลยครับ นี่เราก็ใช้ชื่ออะไรของเราก็ได้นะครับ ตรงช่องนี้ก็ใส่รหัสผ่านมา ผมขอจบนำนำเสนอการนำเสนอการสมัคร Gmail ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ